แม่ว่าผ้าอ้อมผู้ใหญ่แบบกางเกงอ่ะหรือว่าแพมเพิร์สกางเกงอ่ะแม่
อ่า
มันเหมาะกับคนอายุประมาณเท่าไหร่หรือว่าอายุเท่าไหร่ที่เขาเริ่มใช้กันแล้ว
อายุราวๆ50 กว่า60
50 กว่า 60
60 บางทีคนเขาไปห้องน้ำไม่ทันเขาจะปวดท้องเยี่ยวปวดปัสสาวะอะไรเงี้ยก็นิด
อ่า
เยี่ยวเยี่ยวเล็ด
เยี่ยวเล็ด ฉี่เล็ดฉี่กระปิบนะ
เขาทีแรก ก็ปิดตรงเนี้ยกั้นไม่อยู่เขาไปไม่ทันก็ใส่แพมเพิร์ส
อืม อื
อ่า
ม
อ่า
แล้วใครแล้วคนกลุ่มไหนอีกแม่คนกลุ่มไหนอีก
ผ่าตัด
ผ่าตัด
บาดออกลูกแบบเนี้ย
ออกลูก
ผ่าตัดอะผ่าตัดออกลูกอย่างเงี้ย
อ๋อผ่าตัดออกอืมอืมอืม
ก็ต้องใส่ ผ่าตัดแล้วก็
แล้วอะไรอีก คนกลุ่มไหนอีก
กลุ่มที่ผ่าตัดเดินทางไกล
เดินทาง เออไปไหนไปไหนส่วนใหญ่ไปไหนกันวัยรุ่นอย่างเราอะ
แต่รุ่นเราก็ไปวัด
ไปวัด
ไปวัดไปทำบุญ
ไปทำบุญนะคะ
อ่า
ก็จะใช้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่กางเกงได้ไหม
อ่า อ่า
โอเคถ้าใครเห็นคลิปนี้นะแล้วเป็นกลุ่มคนที่อยู่ใน
อ่า เอ้ย
ที่แม่บอกนะมีภาวะปัสสาวะเล็ด แล้วก็เดินทางไกลบ่อยไปท่องไปเที่ยวอยู่บนรถบนเครื่องบินนะ
อ่า
แล้วก็หลังคลอดผ่าตัดหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่แบบกางเกงได้เลยแบบไม่ต้องอายนะจ๊ะ สนใจทักมาได้เลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มให้แม่ลองใส่แล้วนะ <laughs> ใส่ได้ดีกว่าไปเข้าห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันแล้วแบบติดเชื้อโรคมาไงแม่
อ๋อ
เออปลอด
บางทีไปห้องน้ำทีก็สกปรกอ่ะบางทีไม่กล้านั่งไม่กล้าอะไร
เออ ใช่ไหมใช่ไหม แล้วนี่ของใครเนี่ยของใครเนี่ย
อ๋อนี่ให้ตำน้ำพริกซี
<laughs>
ฟู้ดให้ลูกกิน ซื้อหอยแครงมาโลนึง
อืม
ลวกมาแล้ว
โอเค
ไม่ทำบาปแต่เขาลวกขายแล้ว
โอเค <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ